ขบวนแรก นำสู่สายตา ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสวยงามมากครับธงสีนายณัฐพงศ์ ห้อยก่ำ ป้ายชื่อสี นายนิวัฒน์ลับเสถียร นายปฏิพัฒน์กาละมหา ชื่อ ประจำสีสีฟ้า นภานาคราชซึ่งมาจากคำว่า พญานาคีองค์สีฟ้า ตามด้วยดัมเมเยอร์ไม้หนึ่ง นายณัฐวุฒิลับเสถียรออกไปครับนางสาวณัฐวุฒิลับเสถียร สวยงามมากลูกสุดยอดเลยครับโอ้โหสีฟ้า คณะกรรมการประกวดพาเหรดนะครับโอ้หนักใจแล้วครับปีนี้สวยงามตระการตาอลังการงานสร้างสุดยอดเลยนะครับ โอ้ยหนักใจครับหนักใจครับ ตามมาเยอะไม้หนึ่งครับตาม นำมาด้วย นางสาวณัฐวุฒิลับเสถียร ไม้สองนางสาวปฏิพลสุวรรณสน ไม้สามนางสาวมรดานางสาวจริงครับนางสาว บุตรดาจันทร์ไม้สี่ นางสาว ทิปกรซ้อนสุย ไม้ห้านางสาวกัญญารัตน์โพสีไม้หกนางสาวบุษกรแก้วหล่อไม้เจ็ดนางสาวสุชาดาคำกอดแก้ว สวยงามมากเลยครับโอ้โห ขนาดท่าทำความเคารพประธานเวทีแล้วก็จะไม่เกียรตินะครับ ขบวนเทิดพระเกียรติ นางสาวเกษรสวรรค์แผนพงศ์นางสาวจิราพรบุญสารีป้ายเทิดพระเกียรติผ่านพุ่มเงินพุ่มทองนายเทวินป้องเทนางสาวปรยาแซ่ช่างพระบรมฉายาลักษณ์นางสาวอัญชนากระโจมทองนายอภิชาติศรีเลิศ ป้ายธิดาศรีนางสาวสิริกัญญาอินทยกธิดาศรี นางสาวกิติยากงปูเว่ ต่อไปก็เป็นขบวนชุดรีไซเคิล นางสาวสุภเกียรติศรีสุย ป้ายประเพณี นายวชิรกรแพงระรอนนางสาวธิดาพรขันทองเฮ้า นางสงกรานต์ นางสงกรานต์นางสาวธิดาพรสิทธิบรรจง ตามด้วยป้ายบุญพระเวทครับยาวตระการตาประมาณสองกิโลเมตร หันหน้ามาทางประธานยิ้มหวานๆให้ท่านประธานและท่านผู้เกียรติครับเพื่อจะจกให้อีกห้าหมื่นนะครับ <laughs> สวยงามครับแต่ละสีนะครับ ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมดครับสีฟ้า ยังไม่หมดครับต่อไปเป็น เศรษฐกิจพอเพียงผู้ถือป้ายเศรษฐกิจพอเพียงครับนายจิรวัฒน์อัศจรรย์ นางสาวอันรดาอดทน โอ้โหครับป๋าของใหญ่แค่ไหลแค่ไหนป๋าสิเต็มมาเนี่ย ตายซาคู่เพิ่มซักเบิร์ดครับป๋า <laughs> โอ้ครับโอ้เจ้าเข่งครับนี่โอ้ยไฟงามตำบลโนนหวายนะครับแล้วก็มะม่วง รถเศรษฐกิจพอเพียงครับ ป้ายเอ่อนางสาวณัฐธิดารัตนพันธ์ครับรถเศรษฐกิจพอเพียง ตามด้วยป้ายรณรงค์ยาเสพติด อย่ากระนองอย่าลองยาเสพติดเริ่มสร้างสังคมปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกหมวกนิรภัยขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร รักโลกเลิกเอ่อเลิกใช้พลาสติกของขยะมีค่านำกลับมาใช้ได้ใหม่ แล้วก็แฟนซี ต่อต้านยาเสพติดนะครับเอ่อหลากหลายครับโอ้มีห้ามพกพาอาวุธปืนด้วยนะครับ ยาบ้ากัญชา แต่ว่าดูท่าแล้วน่าจะสูบกันมาเต็มที่แล้วครับเนี่ย <laughs> แล้วก็ป้ายนักกีฬาครับนักกีฬาสีฟ้ารู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย ส่วนใหญ่แล้วนักกีฬาที่ร่วมเดินจะน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่ไปอยู่ในกระบวนส่วนต่างๆนะครับก็เลยทำให้ แต่ว่าดูความเข้มแข็งของนักกีฬาครับที่มาร่วมเดินนะครับขนาดเหงื่อไหลย้อยลงมาจากที่เขียนคิ้วไว้เมื่อคืนนะครับตีสามตอนนี้คิ้วลงมาอยู่ปลายคางแล้วครับหลายๆคน <laughs> เพราะว่าเหงื่อเริ่มแรง แดดเริ่มร้อนนะครับแล้วตามที่มาด้วยสีแดง
ค่ะ และตามมาด้วยขบวนสีแดงนะคะ ป้ายสีนายเจ้าพระยานะคะดรัมเมเยอร์ไม้ที่หนึ่งนะคะ นายนพณัฐค่ะดรัมเมเยอร์ไม้ที่สองนางสาวไอริสาค่ะดรัมเมเยอร์ไม้ที่สามนะคะ นางสาว